ยินดีต้อนรับสู่อีกเกอร์ไรท์อาวีพักมิสซูรีค่ะเาวเจเนียแฟมิลี่ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ,ะถึงแล้วค่ะที่พักมิสซูรี กว่าจะหาเจอได้เราเข้าไปในดงข้าวโพดตั้ง <Okay. S 1> ไกลหลายกิโลมากเลยค่ะ okay, <in. S 1> นึกว่าหลงกันซะแล้วสุดท้ายก็ถึงค่ะเนี่ย yeah, this one this one turn left here eagle right what is it เที่ยวจบแต่คลิปยังไม่จบค่ะก็ชมกันต่อไปนะคะจจบีี้น่มาถึงที่นี่ก็เกือบเย็นๆแล้วค่ะ <Okay. S 2> กำลังเข้าที่พักก็เบอร์สามค่ะที่จอดของเรา

เล่นรอบแคมป์เก่าเนี่ยมีประมาณสักสามสิบคันได้ั้งไม่น่าจะถึงด้วยซ้ำเป็นแคมป์เก่าเล็กๆ <c oughs> มีน่าจะประมาณสักสามสิบคันสามคน <c oughs> เดินเล่น,นอยู่ในสวนอยู่ในดงข้าโพด ก็จะมีทางเดินลงเล่นไปที่น้ำเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้สะมีเลกขแถวนี้มั้งเกือบจะหกโมงแล้วตอนนี้หกโมงแล้วมั้งบรรยากาศดีมาก เย็นเย,นย็นสบายสบายมองลงมาก็สวยที่นี่คืนแล้วก็ตื่นเช้ามาก็จะปไปนั่ง้อนเก่าที่บนทางเดินลง <mm> เป็นอ่างน้ำเล็กๆ ไม่เล็กนะใหญ่นะบรรยากาศดีน,ดน่าตกป่าเป็นป่าป่าข้าโพดโนุ่นดงข้าโพดนุ่นเหมือนในหนังอะ่ะ บรรยากาศเหมือน,นในหนังผีฝรั่งเลย <Okay. S 1> <Okay. S 2> มันมาแคมป์กลาวกันแล้ว <Okay. S 2> พวกสุข13เหมือนเลย เคจกูบม okay, ีเหลือให้ขับเรือเล่นได้ด้วยนะ่ะเรือทีบน่าจะเป็นเรือพายมั้งจะเป็นอ่างเก็บน้ำย,ยุงน่าจะเยอะดูแล้ว tục bà tục bà Được nói lên Yeah, never <that first> time. <laughs> It could be. <laughs> Oh, I've ปากขโพษ That's what we they would have to do either. So we would have had to come into the park and get out right here and go back up. So what do you got back at the back of the depot? เล็กๆในป่า น้ำตรงนู้นมีเป็นออฟฟิศก็มีคนเอาเต็นท์มานอนด้วยมี่มันได้เพื่อนจอดตรงนี้เพื่อนของเราจอดคู่